เกษตรกรไทยแข็งแรง ประเทศไทยแข็งแรง สวัสดีครับ กลับมาพบกับควายดำทำเกษตร Podcast นะครับ ผู้ติดตามรับฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเพจควายดำทำเกษตร หรือว่าเป็นทาง Channel YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทุกๆช่องทางการติดต่อสื่อสารกับควายดำทำเกษตรนะครับ ก็ โดยเฉพาะ YouTube นะครับยังไงก็รบกวนนิดนึงนะครับ เพราะว่า อยากจะเป็นยูทูบเบอร์เขาบ้างนะครับ <laughs> คือตามกติกาของ YouTube เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครมียอด Subscribe หรือว่ายอดผู้ติดตาม ครบ 1,000 Subscribe นะครับ หรือ 1,000 คนนะครับ ก็จะเขาจะมีรายได้เล็กๆน้อยๆให้นะครับ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ก็ไม่ได้หวังรายได้อะไรมากนะครับ เพียงแต่ว่าเอาไว้เป็นค่าขนมนะครับเล็กๆน้อยๆเผื่อจะได้มีงบมาทำแจกลูกเพจนะครับทำของแจกลูกเพจบ้างนะครับ จริงๆ EP นี้เนี่ย มันเกิดมาจากที่ผมได้เขียนโพสต์เรื่องสารคุมไข่นะครับ ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยน่าจะ2โพสต์แล้วนะครับ หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังสงสัยหรือว่าอ่านไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวพอดแคสต์ควายดำทำเกษตร EP ที่ 7 EP นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกเรื่องสารคุมไข่นะครับ คุยเจาะลึกกันเลยว่าสารคุมไข่นะครับ ในปัจจุบันเนี้ยที่เราใช้กันนะครับ มัน มีที่มาที่ไปและมันมีสารอะไรบ้างนะครับ สำหรับยาคุมไข่นะครับหรือว่าสารเคมีที่มีคุณสมบัติมีผลต่อการฟักตัวของไข่ หรือว่าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า transovarial effect นะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงการรู้ว่าสารอะไรคุมได้บ้างเนี่ย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าปกตินะครับ ในบรรดาศัตรูพืชเนี่ย ส่วนตัวผมจะจัดแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม นั่นก็คือกลุ่มไรแดง กลุ่มหนอนผีเสื้อนะครับ แล้วก็กลุ่มเพลี้ยปากดูด แล้วก็เป็นเพลี้ยไฟนะครับ เรามาเริ่มต้นกันด้วยสารคุมไข่ไรนะครับ สารคุมไข่ไรนะครับ มีสารที่มีกลไกการออกฤทธิ์ในการจัดการควบคุมการเจริญเติบโตเนี่ยนะครับ แบ่งเป็น 2 กลุ่มย่อยนะครับ ก็จะมีในกลุ่ม 10A แล้วก็กลุ่ม 10B นะครับ มาที่กลุ่มแรกนะครับ กลุ่ม 10A นะครับ ในกลุ่ม 10A นี้นะครับ จะมีสารอยู่ 3 ตัวนะครับ ได้แก่สารโคเฟนเทอร์ซีน เฮกซี่ไทอะซอก และก็ไดโฟลวิดาซิน สำหรับในประเทศไทยนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ในกลุ่ม 10A มีสารที่ขึ้นทะเบียนขายนะครับนะฮะเพียงตัวเดียวนั่นก็คือสารเฮกซี่ไทอะซอกนะครับ 1.8% EC เพียงตัวเดียว จากที่ได้เห็นในท้องตลาดมารู้สึกตอนนี้จะมีขายอยู่ประมาณ 3 บริษัทยังไงก็ไปตามหากันเอาเองแล้วกันนะครับว่าบริษัทไหนหาไม่ยากนะครับ สำหรับตัวสารเฮกซี่ไทอะซอกนะครับถูกค้นพบครั้งแรกเมื่อปี 1982 นะครับแล้วก็ขึ้นทะเบียนขายครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อปี 1985 นะครับ สำหรับประเทศไทยเองนะครับบริษัทที่นำเข้ามาขายบริษัทแรกก็เป็นบริษัทของญี่ปุ่นเช่นกันนะครับ <laughs> อันนี้คงเดาไม่ยากแล้วใช่ไหมครับน่าจะคุ้นๆกันอยู่เพราะว่ามียาดังหลายๆตัวสำหรับสารเฮกซี่ไทอะซอกนะครับเป็นสารเคมีในกลุ่มคาร์โบซามายคุณสมบัติของมันหลักๆเนี่ยก็คือ มีฤทธิ์ในการถูกตัวตายแล้วก็กินตายนะครับไม่ดูดซึมนะครับมีประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดไรแดงหรือไรแมงมุมในวงเตตระไนชิดีนะครับเช่นไรแดงหม่อนนะครับไรแดงแอฟริกาในทุเรียนนะครับไรแดงแอฟริกันในส้มนะครับโดยเฉพาะระยะตัวอ่อน และก็ยังมีคุณสมบัติเป็นสารคุมไข่ท้องไรเพศเมียนะครับแต่สารเฮกซี่ไทอะซอกนี้นะครับจะมีประสิทธิภาพต่ำกับไรศัตรูพืชกลุ่มอื่นนะครับเช่นไรแมงมุมเทียมไรขาวพริกไรสนิมส้มหรือไรชนิดอื่นๆแล้วก็ยังมีความเป็นพิษต่อผึ้งและปลาต่ำนะครับอันนี้ก็ใครที่อยู่โซนดำเนินบั่นแพ้วโซนทางรังสิตนี่ก็สามารถใช้ในร่องได้เลยนะครับเพราะว่ามีความเป็นพิษต่อปลาค่อนข้างต่ำนะครับและนี่ก็เป็นคุณสมบัติของสารเฮกซี่ไทอะซอกนะครับซึ่งเป็นสารอีกตัวที่ช่วยในการกำจัดไรแดงได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนสารในกลุ่ม 10B อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่มเดียวกันเนี่ยครับณ ปัจจุบันนี้นะครับยังไม่มี การขึ้นทะเบียนขายนะครับในประเทศไทยนะครับก็ยังมีแค่เฮกซี่ไทอะซอกตัวเดียวสำหรับยาคุมไข่ของไรแดงก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มใหม่นั่นคือกลุ่ม 23 นะครับมีกลุ่มย่อยทางเคมีของสารกลุ่มนี้2ตัวคือกลุ่ม tetronic acid แล้วก็กลุ่ม tetramic acid มีคุณสมบัติแบบถูกตัวตายไม่ดูดซึมแต่มีคุณสมบัติดูดซึมผ่านทางใบสำหรับการออกฤทธิ์นะครับในกลุ่มนี้นะครับก็คือมันจะไปยับยั้งกระบวนการสร้างไขมันโดยเฉพาะการสร้างไตรกลีเซอไรด์นะครับและกรดไขมันซึ่งสารในกลุ่มนี้มีข้อดีคือไม่เกิดการต้านทานข้ามสายพันธุ์กับสารเคมีกลุ่มอื่นนะครับที่สำคัญนะครับในปัจจุบันนะครับมีประสิทธิภาพต่อแมลงและไรศัตรูพืชทั้งระยะไข่และระยะตัวอ่อนของแมลงหลายชนิดนะครับเช่นไรเพี้ยไฟ เพี้ยไก่แจ้เพี้ยอ่อนแมลงหวี่ขาวมวนนะครับแล้วก็ยังมี ผลต่อการฟักของไข่ในท้องอีกด้วยนะครับสำหรับสารในกลุ่ม 23 กลุ่มใหม่นี้นะครับได้แก่สารสไปโรมิไซเฟนนะครับแล้วก็สไปโรเตตาแมทนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ยังเป็นสารที่ยังไม่หมด patent หรือว่าหมดสิทธิบัตรนะครับก็จะมีจำหน่ายอยู่เพียงบริษัทเดียวนั่นคือบริษัทไบเออร์นะครับนะก็ ตอนนี้ราคายังค่อนข้างสูงนะครับ <laughs> เมื่อเทียบกับ สารทั่วไปนะครับก็ถือว่าเป็นยาในกลุ่ม special แล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่มีการหมดสิทธิบัตรนะครับบริษัทอื่นยังทำมาขายไม่ได้อันนี้ก็เป็นสารคุมไข่ในกลุ่มไรนะครับก็ย้ำอีกทีนะครับก็จะมีในกลุ่ม 10A นะครับมีสาร1ตัวคือสารเฮกซี่ไทอะซอกนะครับและก็อีก1กลุ่มก็คือกลุ่ม 23 มี สารอยู่ 2 ตัวได้แก่สไปโรมีไซเฟนนะครับแล้วก็สไปโรเตตาแมตนี่ก็เป็นในกลุ่มไรแดงนะครับตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือยาคุมไข่หนอนสำหรับยาคุมไข่หนอนนะครับที่มีขายในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยครับในปัจจุบันเอาที่ผมเห็นแล้วกันนะครับว่า เห็นผ่านตานะครับขายในร้านบ้างหรือว่าร้านเพื่อนๆกันนะครับจะเห็นสารในกลุ่ม 15 เนี่ยเยอะที่สุดนะครับเพราะว่ามีบริษัทขึ้นทะเบียนขายกันอยู่หลายตัวหลายบริษัทนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสารกลุ่ม 15 กันเลยนะครับว่ามีสารอะไรกันบ้างแล้วก็มีกระบวนการในการคุมไข่หนอนได้อย่างไรนะครับสารกลุ่ม 15 เป็นสารที่ยับยั้งกระบวนการสังเคราะห์ไคตินของหนอนผีเสื้อนะครับมีกลุ่มย่อยทางเคมีที่ชื่อว่าเบนโซอินยูเรียซึ่งสารในกลุ่มนี้จะไปรบกวนกระบวนการการสร้างไคตินทำให้หนอนลอกคราบไม่สมบูรณ์และทำให้หนอนตายในที่สุดหรือถ้าได้รับในอัตราต่ำอาจจะรอดชีวิตเป็นดักแด้และก็ตัวเต็มวัยมันจะมีผลในการฟักการวางไข่ในรุ่นต่อไปนะครับส่งผลต่อการรอดชีวิตนะฮะทำให้หนอนเนี่ย มีอัตราการเกิดน้อยลงนะฮะนี่คือเป็นกระบวนการการทำงานนะครับของสารกลุ่ม 15 ซึ่งในปัจจุบันนะครับมีการขึ้นทะเบียนสารในกลุ่มนี้หลายตัวที่เราคุ้นๆกันก็มีตัวลูเฟนูรอนนะครับแล้วก็ตัวโนวานูรอนนะครับที่มีขายกันในท้องตลาดประเทศไทยนะครับมีการใช้สารกลุ่มนี้ในหนอนผีเสื้อหลายชนิดนะครับเช่นหนอนเจาะสมอฝ้ายนะครับหนอนกระทู้ผักหนอนกระทู้หอมรวมถึงหนอนกระทู้ข้าวโพดนะครับที่มีการระบาดอย่างรุนแรงเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ยังมีผลต่อแมลงกลุ่มอื่นนะครับเช่นระยะหนอนของกลุ่มด้วงตัวอ่อนเพี้ยจักจั่นนะครับเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลแมลงหวี่ขาว ตัวอ่อนของแมลงวันทองนะครับซึ่ง ตัวเจ้าแมลงวันทองเนี่ยในประเทศออสเตรเลียนะครับมีการใช้สารกลุ่มนี้ในการควบคุมนะครับไม่ให้มันเกิดการฟักตัว นอกจากยาคุมไข่หนอนนะครับจะมีในกลุ่ม 15 แล้วนะครับยังมีกลุ่ม 18 นะครับซึ่งสารในกลุ่มนี้ก็คือสารไดเอซิลไฮดราซีนนะครับสารในกลุ่มนี้จะมีการขึ้นทะเบียนในประเทศไทยนะครับนั่นก็คือตัวโบมาฟีโนไซด์นะครับแล้วก็ตัวเมท็อกซี่ฟีโนไซด์นะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นยา 2 ตัวนี้ หรือว่ายากลุ่มนี้ในตลาดเท่าไหร่นะครับ ยังมีน้อยนะครับไม่ค่อยเห็นนะครับน้อยมากที่เห็นสารของ 2 ตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็น ยาในกลุ่มที่ ใช้คุมไข่หนอนแล้วกันนะครับ สารคุมไข่ตัวต่อมานั่นก็คือสารกลุ่ม 16 นะครับ คือสารบูโฟเฟซีนซึ่งปัจจุบันมีเพียงชนิดเดียวคือบูโฟเฟซีนนะครับมีขายกันอยู่ 2 สูตรนะครับที่ขึ้นทะเบียนกันนะครับก็คือสูตร 25% WP นะครับแล้วก็สูตร 40% SC นะครับกลุ่มนี้นะครับหลายๆคนผมว่าคงจะรู้จักกันดีนะครับนะฮะเพราะว่าในระยะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเอามาขายกันค่อนข้างเยอะนะครับบูโฟเฟซีนนะครับจะเก่งในการควบคุมไข่เพลี้ยในอันดับโฮมอปเทอร่านะครับซึ่งในอันดับโฮมอปเทอร่าเนี่ยก็จะได้แก่ประเภท พวกเพี้ยกระโดดเพี้ยจักจั่นนะครับเพี้ยไก่แจ้ทุเรียน เพี้ยไก่แจ้ลำไยเพี้ยไก่แจ้ส้มนะครับแมลงหวี่ขาวนะซึ่งสารบูโฟไพซีนเนี่ยอย่างที่ผมเขียนในโพสต์ถ้าคนเคยอ่านนะครับว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นเยอะนะครับคืออย่างตอนที่ช่วงหนอนกระทู้ข้าวโพดระบาดเนี่ยมีเซลล์ของหลายๆบริษัทนะครับเอาบูโฟไพซีนไปแนะนำให้กับร้านค้าหรือเกษตรกรว่า มันเอาไปสามารถใช้คุมไข่หนอนได้นะครับซึ่งโดยหลักการทำงานและการออกฤทธิ์ของมันเนี่ยนะครับมันไม่สามารถคุมได้นะครับเพราะว่าบูโฟไพซีนเนี่ยจะเก่งนะครับในการคุมไข่เพี้ยในอันดับโฮมอปเทอร่าเท่านั้นอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับว่ามีตัวไหนไปบ้างนะครับซึ่งส่วนใหญ่หรือว่าเกือบ 100% จะเป็นพวกกลุ่มเพลี้ยปากดูดทั้งหมดนะครับ รวมถึงมีคนไปแนะนำว่าคุมไข่เพลี้ยไฟได้ด้วยนะครับซึ่ง เพลี้ยไฟเนี่ยเป็นแมลงปากดูดเหมือนกันนะครับแต่มันอยู่คนละเรียกคนละอันดับกันนะครับกับพวกเพลี้ยปากดูดทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้น ขอย้ำนิดนึงนะครับว่า บูโฟไพซีนเนี่ยอย่างส่วนตัวแนะนำเนี่ยก็จะแนะนำพวกกลุ่มพวกเพลี้ยปากดูดทั่วไปมากกว่าเช่นเพลี้ยกระโดดเพลี้ยจักจั่นอะไรพวกนี้เพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยน้าสารอะไรพวกนี้นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมักจะจับบูโฟไพซีนบวกกับกลุ่มยาฆ่าตัวแก่ตัวอื่นไปนะครับเช่นแลมด้าบ้างไซเปอร์บ้างนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่มีฤทธิ์ในการคุมไข่ก็คือกลุ่ม17นะครับแต่กลุ่มนี้ปัจจุบันนะครับไม่มีการขึ้นทะเบียนขายในประเทศไทยก็สำหรับเรื่องยาคุมไข่ใน ควายดำทำเกษตร Podcast EP นี้คุยให้ฟังกันพอหอมปากหอมคอนะฮะก็ใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องยาคุมไข่นะครับก็สามารถไปติดตามอ่านได้ทั้งในเพจควายดำทำเกษตรนะครับใน YouTube Channel ของควายดำทำเกษตรน่าจะประมาณนี้สำหรับเรื่องยาคุมไข่คงพอเข้าใจกันบ้างนะครับไม่มากก็น้อยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้เข้ามาฟังกันนะครับแล้วก็พยายามจะหาสาระดีๆสาระความรู้ที่มีประโยชน์กับเกษตรกรนะครับเอามาลงใน Channel YouTube บ่อยๆก็คงจะร่ำลากันแค่นี้นะครับไว้พบกันใหม่ในควายดำทำเกษตร Podcast EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ